โอ๊ยน้ำมันนี่ก็พุ่งเข้าตาข่อย รู้เยอะพุ่ง
ล่าง ล่างใส่ไง เอากดไปหน่อยโอ้กดแล้ว
เอาก็ต้องนั่นก่อนเนี่ยเนาะเฮ็ดเพื่อก่อนเนาะ
ปาดเอาไปใส่ปลานี่ได้เตรียมนี่โอ้แบกบ่ไหวแล้วนี่
โอ้จังว่าจะมามาได้นี่เฮ้ยไงปะเนี่ย
ไปยืนเทียบเนี่ยมันใหญ่ส่ำใด ลองเบิ่ง
มันก็แม่ก็คนนั่นล่ะเนาะ
ใหญ่บ่ใหญ่บ่
คน
ต้องกางแขนออกนี่พ่อ
กางแขนออก <laughs> ปาดพุ่นน่ะพี่น้อง
คนน่ะ
ไม่พอแล้วค่ะ
เคยเห็นบ่ใส่ใหญ่อะ
ไซส์ใหญ่ค่ะ
ออก
อยู่ขันเอาน้ำน้ำ
ปิ้นสิปิ้นปิ้นมาหมุนเอานั่นก่อนอยู่กันก่อน
พุ่นน่ะ หมกใหญ่เลย
บอกเพิ่นเอาของ
ล้างทำความสะอาด
ของไงเขาว่า
หลายปีหลายปีเอาน้อยๆนะ
มีเงินพร้อม
ใส่ใหญ่ เอาไปประดับงานเดี๋ยว เงินยัดเขาในนี่แหละ
เต็มใช้เอาซะเต็มกับพ่อดอกนะ
เออ ถ้าแม่นเอาเอาหัวอาหารเอาเศษอาหารยัดใส่นี่เอาไปถิ่มลงน้ำมีปลาเขาได้นะ มันค่อยยกขึ้นนะ
โอ้ปลากระตั้งตัวบักใหญ่พุ่นน่ะนะตัวละร้อยสองใส่เหนือนี้
มีเงินมาอยู่ในนี่ เอาไปดักจระเข้
มีเงิน นี่สองเหรียญ
โอ้มีเงินสองบาท
สามเหรียญ
ดักปลาไหลยักษ์
สามบาท เงินสามบาท
ไปโจมที่ไป
โจไปจม
เขาสิถ่ายคลิปให้
ไปจมไว้
โอ้ของใหญ่มาแล้ว
ของไงของไง ของไงของไงเนี่ยก็แล้วไว้แค่
ของใหญ่
แต่ตอนนี้มันทำแล้วน่ะ
จะแล้วอยู่
เนี่ยพอผ่าไป
ของใหญ่ครับ
ที่ขายยัง
ใหญ่เลย แม่มผลไปแล้วอาดลาด ล้างน้ำออกทำความสะอาดครับ
ตั้งไว้
ก่อน
มุดเขาคว้างให้แน่นะ
แนวล้อขึ้นเขาได้เนี่ย
โอ้เย็นทางเป็นทางไงเออ
ปาด
มันนอนร้อนสุดอ่ะ
พุ่นน่ะคล้องใหญ่ไหมคล้องเนี่ยเขาเอิ้นว่าคล้องเด้คล้อง
ของ
คลองคลองคลอง
ของอันใจ
คล้องเบิ่งทางในดูมีหยังบ่
ว่ามีอย่างเดียวมีอย่างเนาะถ้าบ่ป่าไทยอ่ะ
มีแต่ยักษ์ใหญ่ตัวเนี่ยปื๊ด
อืม
คล้องใหญ่คล้องใหญ่
คลองคลองคลองมันคลองคลอง
เดี๋ยวเออมันมีปลา ปลากันมันมันเต็มหนีบ่ธรรมดาเด้อของเนี่ยเออ
ของใหญ่กับไส้ใหญ่
ปลาเต็มของเนี่ย
โอ้
โอ้
ไปเป็นหนีเอาไว้ดิ
เออ
ไปกี่เฮ็ดหยัง มันหลายคนวันนะ
โอ้ หลายคนเนาะสิยืมเบิ่งกันนะ
เออสามคนมาเดียวคนอยู่คนอยู่ฝ่ายก็จับเป็ด
ล้างน้ำก็ ล้างน้ำออกก็สวยงามแล้วล่ะ
บ่ก็บ่มีของสิเอาใส่น้ำเป็นไรเลย
เออ
เพราะมันเออ
คนรถไปกับไปรถขึ้นมาอะ ของมาให้เราเจอใหม่แล้วนี้เพิ่งแล้วก็แล้วดอก
คนเขาได้สองสามคนสี่คนหมดเลย ของใหญ่